จำขึ้นใจ Podcast
จำขึ้นใจพึงปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม จำขึ้นใจ Podcast สวัสดีค่ะ จำขึ้นใจ Podcast ของเราในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำพฤติกรรมทางจริยธรรมไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เข้าใจง่ายมากๆ ข้อมูลไม่เยอะอย่างที่ผ่านๆมานะคะ ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกัน เพื่อไปลุ้นรับของรางวัลจากกิจกรรมท้ายรายการกันนะคะ ผลสัมฤทธิ์การขับเคลื่อนมาตรฐานทางจริยธรรมมีการเชื่อมโยงถึงการเป็นข้าราชการที่ประพฤติปฏิบัติตนอย่างมีคุณธรรมตามมาตรฐานทางจริยธรรม ประมวลจริยธรรม และข้อกำหนดทางจริยธรรม โดยที่สิ่งเหล่านี้จะเชื่อมโยงไปถึงการบริหารงานบุคคล ซึ่งมีกระบวนการสรรหา ทดลองงาน แต่งตั้ง ย้าย โอน เลื่อน พัฒนา และประเมินผล การเลื่อนเงินเดือน เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนกันค่ะ จะขอพูดถึงตัวอย่างของแนวทางที่จะนำไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคลนะคะ มาเริ่มกันที่การสรรหา โดยการตรวจสอบภูมิหลังของแต่ละบุคคลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีการช่วยเหลือสังคมอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ได้รับรางวัลในด้านวินัย ด้านจริยธรรม มีพฤติกรรมที่ดี และมีศีลธรรมอันดีหรือไม่ ในการสรรหา จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักของคะแนนการวัดผล และการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรม มีการกำหนดรูปแบบการสัมภาษณ์เพื่อวัดพฤติกรรมด้านจริยธรรม พร้อมมีการสอบวัดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับจริยธรรม วินัย และผลประโยชน์ทับซ้อน และหากมีพฤติกรรมที่เคยแสดงออกถึงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ก็ไม่สามารถบรรจุเข้ารับราชการได้ ต่อมาเราพูดถึงขั้นตอนของการทดลองงาน ที่เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่เป็นตัวอย่างของแนวทางที่จะนำไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคลกันค่ะ การทดลองงานเป็นการประเมินพฤติกรรมโดยระบุองค์ประกอบด้านการประเมินความประพฤติ รวมถึงต้องมีคุณธรรม จริยธรรม และการรักษาวินัยให้ชัดเจน และเป็นพฤติกรรมตามประมวลจริยธรรม ที่สอดคล้องกับภารกิจของส่วนราชการ มีการกำหนดให้ผู้บังคับบัญชาทำการประเมินพฤติกรรมในรายละเอียด และให้มีผู้มีอำนาจสั่งบรรจุ ใช้ดุลยพินิจว่าจะให้ผ่านการประเมินหรือไม่ ในกรณีที่ไม่ผ่านการประเมินจะไม่ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการ และควรให้มีการประเมินจากผู้ร่วมงาน และประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ต่อไปคือขั้นตอนของการแต่งตั้ง ย้าย โอน เลื่อน นั่นก็คือการประเมินพฤติกรรม การบันทึกเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่สำคัญ การประเมิน สามร้อยหกสิบ องศา การประเมินสมรรถนะ ด้านการยึดมั่นในความถูกต้อง ความชอบธรรม และจริยธรรม รวมถึงการประเมินคุณลักษณะตามประมวลจริยธรรม การประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรม หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้บังคับบัญชามีอำนาจในการว่ากล่าวตักเตือน หรือสั่งให้ไปพัฒนา และผู้มีอำนาจในการสั่งบรรจุก็สามารถชะลอการแต่งตั้ง หรือสั่งให้ย้ายออกจากตำแหน่งที่สำคัญได้ พร้อมมีการตรวจสอบกับส่วนราชการต้นสังกัด เกี่ยวกับพฤติกรรมทางจริยธรรม เพื่อประกอบการรับโอนข้าราชการ ในขั้นตอนของการพัฒนาเป็นการประเมินคุณลักษณะของการประเมิน เอ ซี เอ็ม การประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรม หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจไม่ให้รับทุน ไม่ให้เข้ารับการอบรม หลักสูตรนักบริหารระดับสูง หรือนบส ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหาร มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการประเมินผลและเลื่อนเงินเดือน จะเกิดจากการประเมินพฤติกรรม การบันทึกเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่สำคัญ การประเมิน สามร้อยหกสิบ องศาโดยผู้บังคับบัญชา สามารถนำพฤติกรรมการทำงาน การรักษาวินัย การปฏิบัติตนเหมาะสมกับการเป็นข้าราชการมาประกอบการพิจารณา สั่งเลื่อนเงินเดือน มีการประเมินผลงานและพฤติกรรม หากมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ จนส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับต้องปรับปรุง ซึ่งผู้บังคับบัญชาอาจว่ากล่าวตักเตือน และต้องมีข้อตกลงเพื่อการพัฒนาปรับปรุงตนเอง หากไม่สามารถปรับปรุงหรือพัฒนาได้ ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุสามารถสั่งให้ออกจากราชการได้ จบกันไปแล้วค่ะ เรื่องการนำพฤติกรรมทางจริยธรรมไปใช้ในกระบวนการบริหารงานบุคคล ในช่วงท้ายรายการแบบนี้ก็จะมีกิจกรรมตอบคำถามกันอีกเช่นเคยนะคะ กิจกรรมตอบคำถามนั้นลุ้นรับของรางวัล สิบ รางวัล จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนค่ะ และกิจกรรมจะสิ้นสุดลงเมื่อได้มีผู้โชคดีครบจำนวนของรางวัล หรือเป็นไปตามความเหมาะสมที่ทางสำนักงานกอพอเห็นชอบค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังคำถามไว้ดีๆนะคะ คำถามมีอยู่ว่า การนำพฤติกรรมทางจริยธรรมเชื่อมโยงกับการบริหารงานบุคคลในกระบวนการใดบ้าง รบกวนฝากทีมแอดมินพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์อีกรอบนะคะ และทุกคนสามารถพิมพ์คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานไปหาผู้โชคดีค่ะ และจะประกาศผลผู้โชคดีที่ Facebook Fanpage จำขึ้นใจ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ รอบหน้าจำขึ้นใจพอดแคสต์จะนำสาระความรู้ดีๆเรื่องอะไรมาฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จำขึ้นใจ Podcast